ไปดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อย
ท่านอยู่สวิตใช่ไหม
ท่านอยู่สวิสนะ
เออ
ท่านไปประชุม World Economic Forum นะคะนี่ก็ไปเรื่องเกี่ยวกับการประชุมเกี่ยวกับบ้านเมืองนี่แหละประเทศไทยในการก้าวหน้าของแต่ละประเทศเนี่ยก็คือเป็นการบริหารประเทศด้วยเช่นกันนะคะเมื่อวานนี้นะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการที่ท่านได้เข้าประชุม
ครับ
World Economic Forum เนี่ยในครั้งนี้นะคะเมื่อวานนี้ท่านก็ได้มีการเข้าหารือทวิภาคีกับศาสตราจารย์ คาลส์นะคะชวาสซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง World Economic Forum นี่แหละและท่านเป็นนะคะประธานคณะกรรมการผู้ดูแลผลประโยชน์องค์กรที่ศูนย์การประชุม ดาวอสนะคะ Davos Congress Center ที่เมืองดาวอสสมาพันธรัฐสวิสเนี่ยซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ยินดีนะคะที่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งและก็ขอบคุณในการเชิญเข้าร่วมการประชุมซึ่งตนเองค่ะจะนำเสนอ Soft Power ของไทยในครั้งนี้ด้วยและไทย ใน World Economic Forum เนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรที่เข้มแข็งร่วมกันมาอย่างยาวนานซึ่งไทยค่ะพร้อมที่จะขยายความร่วมมือในด้านที่เป็นประโยชน์ร่วมกันด้วยทั้งสองฝ่ายก็ยังได้มีการหารือเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ยินดีค่ะที่ประเทศไทยนั้นมีโอกาสที่แสดงศักยภาพของประเทศผ่านกิจกรรมต่างๆไทยสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมนะคะ ดับเบิลยู อี เอฟ Special Meeting ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ ความเป็นไปได้ในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม Young Global Leader Summit เนี่ยเพื่อเสริมพลังเยาวชนซึ่งก็จะเป็นนโยบายที่รัฐบาลให้ความสำคัญเช่นกันเพื่อเสริมสร้างโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจและสร้างสรรค์สำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะที่จะบ่มเพาะในส่วนความคิดใหม่ๆและสร้างนวัตกรรมระดับโลกด้วยนะคะนอกจากท่าน จะได้เข้าพบนะคะหารือกับท่านประธานคณะกรรมการผู้ดูแลผลประโยชน์ขององค์กรในการประชุม World Economic Forum ในครั้งนี้แล้วยังได้เข้าพบนะคะกับทางด้านของ ผู้บริหารบริษัท ไบเออร์ด้วยนะซึ่งเป็น บริษัทที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของอุตสาหกรรมสุขภาพและก็ยาเนี่ยท่านก็เน้นย้ำในส่วนของวิสัยทัศน์การลงทุนการพัฒนาคนและความร่วมมือกันที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมสุขภาพยาและเกษตรของไทยด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ท่านก็ยังได้หารือกับประธานกรรมการบริษัทแอสตราเซเนกาด้วยอีกเช่นกันก็ยืนยันที่จะร่วมมือด้านวิจัยและพัฒนาที่จะตั้งเป้าหมายให้ไทยเป็นศูนย์กลางการแพทย์และการสาธารณสุขนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ขอบคุณบริษัทแอสตราเซเนกาด้วยที่มีส่วนร่วมกับประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องทั้งความร่วมมือของบริษัทที่ช่วยสนับสนุนวิสัยทัศน์ของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพและการแพทย์ในภูมิภาคอีกด้วยแล้วก็พร้อมแสดงความยินดีที่บริษัทแอสตราเซเนกาเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการคิดค้นยารักษาโรคที่สำคัญของโลกด้วยเช่นกันค่ะ